กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง พบพ้อกับข่อยแล้วเช่นเก่าเช่นเคยเนาะ กับช่องสาวสาละวัน มื้อนี้สิมาแกงหน่อไม้เนาะ หลังจากที่เฮาไปตลาดมาแล้ว ไปตลาดบางบอนเนาะ บางบอนหรือบางบอน <laughs> ไปตลาดบางบอน แล้วก็ไปซื้อหน่อไม้ ตอนแรกตั้งใจสิไปซื้อหน่อไม้สร้างไพเนาะ แต่ว่ามันบ่มี มันยังบ่มา <laughs> มันยังบ่มาขายนะ เพราะว่ามันยังบ่เกิดมั้ง ฝนตก ผึ้งก็ตกเนาะ ก็เลยได้ไผ่เลี้ยงน้องแทนนี่ ซื้อมา 2 โลครึ่งเนาะ แบบนานเหิงแฮงบ่ได้กินแกงหน่อไม้นะ ประมาณ 2 อาทิตย์ 3 อาทิตย์นี่แหละ สิเข้าเป็นเดือนเนาะ ยังแบบบ่ได้ แบบว่าบ่ได้แกงหน่อไม้เนาะ ก็เลยแบบไปเห็นปึ๊บก็จัดหนักจัดเต็มเลย จัดมา 2 โลครึ่ง <laughs> โลละ 50 บาทเนาะ อัน 2 โลครึ่งก็ 125 บาทเนาะ เดี๋ยวไปปอกแล้วก็ไปทุบแล้วก็ไปต้มแล้วค่อยมาแกง มาเบิ่งมาชมกันเนาะ ไปเด้ เฮาปอกเรียบร้อยแล้วเนาะ เฮาก็สิมาทุบ นี่มีสากกระเบือ เตรียมภาชนะเรียบร้อยเนาะ เฮาล้าง ล้างแล้วก็ผ่า ชิ้นตอนใหญ่ตอนน้อยก็แล้วแต่เฮามักเนาะ ผ่าประมาณแบบนี้ ข้อยก็สิผ่าแบบนี้เนาะ เวลาเฮาทุบ มันสิได้แบบบ่ค่อยมุ่นปานใดนะ เพราะว่ามันมีขอบข้างนอกที่เป็นแกนๆ หั้นนะ ถ้าเฮาผ่าเคิ่งผ่าเคิ่งนะ มันใหญ่โพด บ่มัก เฮาก็มาทุบเนาะ เฮาก็มาทุบ เฮาทุบแล้วเรียบร้อยนะ เฮาก็สิมาปาดประมาณสามท่อนเนาะ คันหน่อไม้ยาวก็สามท่อน หน่อไม้สั้นก็สองท่อนพอเนาะ นี่เฮาก็สิตัดแบบซี้ นี่ก็ได้ แบบบ่ต้องยาวเกิน แล้วก็บ่สั้นเกินนะ พอดีที่เฮากินน่ะ ประมาณนี้เนาะ เฮาก็ทุบหน่อไม้แล้วเรียบร้อยเนาะ เฮาก็สิมาใส่โต ทำการเต็มถ้วยแฮง พูนถ้วยเลย เทลงหม้อเลยจ้า ต้มไว้ประมาณ 20 นาทีเนาะ มันจืด มาซิมเบิ่งค่ะ มันจืดกะแกงต่อได้เลยเนาะ เพราะว่าเฮาก็สิต้มไว้แบบนี้ เบิ่งใกล้ๆ ระหว่างรอหน่อไม้จืด เฮาก็สิไปเก็บผักขะแยง แล้วก็ผักมะแงะที่ข้อยปลูกไว้เนาะ งามงาม หอมหอม เดี๋ยวปิดฝาไว้ก่อนเนาะ เล่นนี่ผักขะแยงของเฮาเนาะ งามแฮง พอดีมันแดด ก็เลยยกเข้ามาไว้อยู่ในบ่อนฮ่มๆ เนาะ เวลาเก็บมันสิบ่ อันนี้ บ่ฮู้ว่าสิเห็นแจ้งหรือบ่ แดดแฮง นี่ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเก็บกันเลยบัดนี้ มาเบิ่งใกล้ๆ หอมแฮง งาม มาเก็บกันเลย พร้อมด้วยกะต่าน้อย <laughs> เอาแนวมาตัดเนาะ สิเป็นอันนี้ เอากรรไกรก็ได้ เพราะว่าเด็ด เวลาเฮาเด็ดมันสิตายเนาะ ฮากมันสิหลุดออกจากกระถาง มันโยบไวผักอันนี้ค่ะ ผักขะแยงนี่ มีดก็สิผืดแหน่หน่อยหนึ่งเนาะ <laughs> แนวตัดก็ดี เฮาก็ตัดเอาเลยเนาะ ตัดประมาณอ่อนๆ ประมาณนี้ โอ้ย หอมเด้ จับจั่งซี้ก็หอมเลย เสียง <laughs> กรรไกรก็สิดังแหน่จักหน่อยเนาะ เฮาสิเด็ดเอาแต่ต้นอ่อนๆ ตัวยอดใหญ่ๆเนาะ นี่ หอมบ่ทุกคน หอมบ่ หอมใกล้ๆ ชื่นใจ ปลูกเองกับมือ ข้อยก็บ่ฮู้ว่ามันสิงามปานนี้เนาะ แบบบ่ได้แกงหน่อไม้เหิง จนผักขะแยงจนจะแก่เนาะ เดี๋ยวตัดแบบนี้ เดี๋ยวมันก็ออกมาใหม่เนาะ เดี๋ยวมันป่งเนาะ แหนงใหม่ เราต้องตัดแบบจ้ำๆไปก็ได้ งามแฮง ทั้งอวบทั้งงาม สุดยอดไปเลย สะออนนำข่อยบ่ทุกคน เฮาก็ทำการตัดผักขะแยงได้เรียบร้อยเนาะ ได้ตะกร้าหนึ่ง ตะกร้าหนึ่ง แกงหอมๆ อันนี้ก็สิจ่งไว้มันแตกแหนงใหม่เนาะ เดี๋ยวสิไปเก็บผักมะแงะต่อเนาะ เว้าซ้ำอยู่ไกลนี่ เสียงสิแปลกๆ ผักมะแงะนี่เก็บง่าย ตัดเอา ตัดเอาแต่ยอดอ่อนซี้เลย ปลูกเองจั่งซี้แหละ มีความสุข ได้กินของตัวเอง ไก่ขันก็ขออภัยนำหลายๆเนาะ เพราะว่าอยู่ไกลแฮงดังนิดนึง เฮาก็สิตัดเอาแต่ยอดอ่อนๆจั่งซี้ไปแกง เดี๋ยวไปแกงหน่อไม้กันเลยบัดนี้ เฮาก็มาตำข้าวเบือกันเลยเนาะ สิใส่หอมแดงไปสองหัว สามหัวน้อย สองหัวใหญ่ หนึ่งหัวน้อยเนาะ แล้วก็ข้าวเบือ ใส่พริกลงไป หน่อไม้อาจสิหลายแหน่เนาะ ก็เลยใส่บักพริกสิหลายๆแหน่ เอาแบบเผ็ดๆ ตำกันเลยบัดนี้ ตำข้าวเบือกับบักพริกแหลกแล้วเนาะ เฮาก็เทน้ำยานางลงเลย น้ำยานางเฮายีเองเนาะ มันก็เลยเขียวคัก คันซื้อมาที่เขาคั้นแล้วนะ มันบ่เขียว อันนี้ยานางกะน้องสาวฝากมาให้แต่พู้นเลย ยังแต่บ่เบิดเนาะ ฝากมาให้แต่ตอนฝากทุเรียนมาให้กินหั้นแหละ เกือบเดือนนะ ยังบ่ อันนี้ยังคักขนาด เพราะว่าปลอดสารพิษเนาะ มันบ่เหี่ยวง่าย เดี๋ยวไปใส่หม้อกันเลยบัดนี้ หม้อก็สิพดแฮงหน่อยหนึ่งเนาะ เพราะว่ามาค้างไว้เหิงเติบแล้ว รอตำข้าวเบือ เทลงไปเลย นี่ ຂຽວງາມແຮງ. ตอนใส่แรกๆ นี่เฮาต้องคนเป็นประจำเนาะ เพราะว่าข้าวเบือมันสิติดก้นหม้อ คันเฮาบ่คน เฮาต้องคนจนกว่าข้าวเบือมันสิละลายเนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งตอนมันฟดแล้ว แล้วก็สิปรุงเนาะ แกงหน่อไม้ก็ง่ายๆ ดอก บ่ได้ยุ่งยากมากมายดอก แกงแบบบ้านๆ หม้อของเฮาก็เริ่มฟดแล้วเนาะ เดี๋ยวสิมาปรุงกันเลยนี่ หมากอึนะ เฮาใส่แต่ตอนเฮาใส่หน่อไม้พู้นเนาะ ตอนเฮาต้มหน่อไม้แต่แรก แล้วก็ใส่เห็ดลงไปนี่ ใส่หมากอึใส่ช่วงที่ใส่น้ำยานางนั่นแหละ <laughs> ลืมบอกตอนนะ เดี๋ยวอันสิมาใส่ปลาแดกกันเลยบัดนี้ ตักปลาแดกตอนเน้นๆ ใส่น้ำไปนำ ใส่ปลาแดกหลายแหน่จักหน่อยเนาะ เพราะว่ามันจะได้นัวๆ เครื่องปรุงต่อไปก็คือเกลือเนาะ นี่เกลือ ใส่ไปจักหน่อย ย่านมันเค็ม เพราะว่าปลาแดกก็เค็มแล้ว เฮาก็ใส่ไปจักหน่อยหนึ่ง เครื่องปรุงต่อไปก็คือแป้งนัวเนาะ หรือผงชูรสนั่นเอง ก็ใส่ลงไปเลย สิใส่หลายแหน่หน่อยหนึ่งเนาะ เพราะว่าแกงหน่อไม้หม้อใหญ่แฮง มันเต็มหม้อ ใส่หน่อยหนึ่งย่านบ่นัวเนาะ ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่น้อยแซ่บน้อย <laughs> แล้วแต่มักเนาะ ถ้าบ่มักกะบ่ใส่ก็ได้ ใส่แต่ปลาแดกก็นัวแล้ว แต่แบบเฮาบ่มักความเข้มข้น เดี๋ยวสิรอปลาแดกเปื่อยแล้ว ขั้นตอนสุดท้ายก็คือมาชิมรสชาติ แล้วก็มาใส่ยานางเนาะ เอ้ย บ่แม่น <laughs> ใส่ผักขะแยงกับผักมะแงะเนาะ ขั้นตอนสุดท้ายมา เดี๋ยวถ้าเบิ่งถ้าชมกันเลย แทนแทนแทน ในที่สุดแกงหน่อไม้ของเฮาก็สุกที่เรียบร้อยเนาะ เดี๋ยวสิใส่ผักขะแยงลงไปกับผักมะแงะ ก็แล้วเรียบร้อยเนาะ นี่ แกงหน่อไม้เฮาก็แซ่บๆ หอมขนาด หอมผักขะแยงที่เฮาปลูกเอง บ่ต้องเด็ด <laughs> ตัดมาอย่างใดก็ใส่ไปนั่นแหละ เพราะว่ามันอ่อนเนาะ ชิมเบิ่งรสชาติ เรียบร้อยเนาะ หอมหอม เดี๋ยวไปกินข้าวกันเลยบัดนี้ มามาทุกคน กินข้าวนำกัน แต่ก็บ่ได้ถ่ายเด้อ ขออนุญาตแบบจบคลิปก็เพียงเท่านี้เนาะ แต่ว่าแกงหน่อไม้นี่แซ่บแท้แน่นอน นี่ หอมหอม หอมผักขะแยง มาเด้อทุกคน มากินนำกัน แซ่บๆ อำลาพาจากไปเพียงเท่านี้เนาะ ไปแล้ว สบายดี